รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ มาพบกับรายการคนไทยหัวใจไม่ท้ออีกครั้งนะครับ ครั้งนี้เป็นเรื่องราวของ ต้นไผ่ กับผู้ชายคนหนึ่งซึ่งมีความรักและผูกพันกับต้นไผ่มากๆนะครับ เอ๊ะ รายการคนไทยหัวใจไม่ท้อ เกี่ยวข้องกับต้นไผ่ยังไงครับ คุณผู้ชมคงสงสัยใช่ไหมครับ ถ้าสนใจตามผมมาเลยนะผมจะพาคุณผู้ชมไปที่อำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชสีมาครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับลุงโชคครับ
ครับผม
โอ้โหกำลังทำกิจกรรม
ใช่ครับ
ทำความสะอาด
กวาดใบไผ่ครับหน้าแล้งนั่นนะ
โอ้โห ผมผ่านสวนไผ่มาเยอะแยะเลยฮะ
ครับ
ทำไมที่นี่จึงมีการปลูกไผ่เยอะแยะอย่างเงี้ยฮะ
ที่จริงอ่ะผมปลูกต้นไม้เยอะนะครับแต่ว่าพื้นที่ตรงเนี้ยมันปลูกอะไรไม่ขึ้นต้นไม้ไม่ขึ้นก็เลยมาเอาไผ่มาปลูกปรากฏว่าไผ่เนี่ยพอเราปลูกและเรียนรู้กับมันเนี่ยมันมหัศจรรย์เป็นพืชมหัศจรรย์มาก
โอ้พอพูดถึงความมหัศจรรย์นี่ผมเห็นไผ่เป็น มันเหมือนธรรมดามากเลย มันมหัศจรรย์ยังไงครับ
โอ้ คือไผ่เนี่ยนอกจากให้อะไรให้ปัจจัยสี่กับมนุษย์นะก็คืออาหารการกินที่อยู่อาศัยเนี่ยไผ่ยังช่วยในเรื่องของการสร้างหน้าดิน เพราะใบเขาร่วงมาเนี่ยเขาสามารถสร้างหน้าดินได้ ไผ่ให้ออกซิเจน สร้างออกซิเจนได้ดีกว่าพืชชนิดอื่น สรุปก็คือไผ่เป็นพืชมหัศจรรย์ไผ่เป็นหญ้าชนิดหนึ่ง นะครับเป็นหญ้าที่ใหญ่ที่สุดในโลก
ไผ่นี่คือหญ้านะฮะ
ครับผมหญ้า
ผมยังเป็นนึกว่าเป็นพืชต้นไม้ธรรมดาเลยไม่ได้คิดว่าเป็นหญ้า
ตระกูลหญ้าเลยนะเนี่ย
ตระกูลหญ้าเลยเหรอฮะ
ใช่ครับ
ที่นี่นี่มีกี่สายพันธุ์นะเนี่ย
คือแรกๆเนี่ยผมปลูกไม่เยอะนะประมาณ10กว่าสายพันธุ์แต่ว่าพอมาเริ่มศึกษาไผ่จริงๆจังๆเนี่ยก็เก็บรวบรวมมาเรื่อยๆไผ่ในประเทศไทยก็เป็นร้อยสายพันธุ์
ผมอยากรู้อันไหนสีนี้คือสายพันธุ์อะไร
อ๋อ
หรืออะไรอะไรเป็นยังไง
ต้องไปที่แปลงครับ
เดี๋ยวดูแถวละแวกนี้
ไม่มันต้องไปอยู่ที่แปลงใหม่นะครับเดี๋ยวค่อยไปแต่ว่าให้ดูไผ่เลี้ยงนี้ก่อนเป็นพื้นฐาน
ไม่ อ๋อครับผม
นะอย่างนั้นนะเขาเรียกไผ่เลื้อย
อันเนี้ยเหรอฮะ
ใช่ที่มันเลื้อย
สวยงามอ่ะ
อันนี้ผมปลูกไว้ให้คนเมืองเลยนะเพราะว่าต่อไปเนี่ยเรื่อง PM 2.5 ใช่ไหม เราอาจจะมี โรงเรือนอย่างเงี้ยแล้วก็ทำเป็นโต๊ะนั่ง แทนที่เราจะไปใช้อันอื่นก็ใช้ไผ่
พวกนี้นี่ใบร่วงเยอะไหมฮะไม่
โอ้ถ้ารดน้ำไม่ร่วงครับพวกนี้อันนี้ไผ่พื้นเพภาคใต้
เหรอฮะ แล้วท่านอันนี้ทำไมมันยิ่งใหญ่นะฮะ
อันนี้คือ
ผิดกับอันนู้นเลยฮะ
อันนี้เขาเรียกไผ่ตระกูลยักษ์ตระกูลใจแอน
อ๋อ
นะครับ ใบไผ่เนี่ยมันจะมีลักษณะพิเศษอยู่มันสามารถที่จะตรึงอากาศให้เป็นหยดน้ำแล้วก็หยดน้ำก็จะอยู่ตรงปลายแล้วมันก็จะดูดเข้าลำต้นไง
อ๋อ เนี่ยถ้าผมดูมันก็คล้ายๆกันเลยเนี่ย หรือเราพอเราอยู่กับเขานานๆแล้วเราก็จะ
อยู่กับเขานานๆจะรู้อันดับแรกให้ดูใบก่อนอันที่สองก็คือลักษณะลำ
อันนี้ใหญ่ใช่
อันที่สามก็คือลักษณะกาบ
โอ้โหดูแล้ว น่าสนใจมากครับ
ครับ
เดี๋ยวผม ขอนั่งคุยเรื่องราวชีวิตของลุงโชคหน่อยได้ไหมฮะแล้วก็จะอยากจะคุยเรื่องไผ่ให้มันลึกกว่านี้หน่อย
ได้ครับ คุยเรื่องไผ่แล้วก็วิถีชีวิตแบบไผ่
ครับแล้วเรื่องราวของลุงโชคด้วย <laughs>
ครับ ครับได้ครับ
จริงๆแล้วก่อนที่ผมจะมาที่นี่ผม ได้ข่าว เรื่องราวต่างๆของลุงโชคมากมายเลย เรื่องราวประวัติของลุงโชคนี่ ก่อนที่จะมาอยู่ที่นี่แล้วก็ทำมาหากินที่นี่มันเป็นยังไงครับ
ผมเกิดที่ภาคใต้ ที่จังหวัดพัทลุง โดยคนภาคใต้สมัยก่อนเนี่ยนะ
ครับ
ถ้ามีลูกหลายคนเนี่ยเขาจะส่ง ลูกคนโตก่อน ให้เรียนให้จบ แล้วก็ลูกคนโตทำงานก็จะมาส่งน้องเรียน นะตอนนี้ผมเนี่ยเป็นลูกคนเล็กพี่ชายผมมาเรียนกรุงเทพก่อน
อ๋อ
แล้วก็หลังจากนั้นพี่ชายก็ ไปทำงานที่กรมชลประทาน แกก็เลยพาไปด้วย ผมเรียนป.5 ที่เมืองกาญป .6 ป.7
โอ้
ที่อุบล พอมศ.1แกบอกว่าถ้า ย้ายไปอย่างนี้เรื่อยๆเนี่ยมัน พื้นฐานของการศึกษาก็จะไม่ดีก็เลยให้ผมไปปักหลักที่กรุงเทพ พอเรียนมศ.4 มศ.5 ผมไปต่อไม่ได้ ผมก็เลยมาเรียนอาชีวะที่โคราชพอจบที่โคราช5ปีระดับปวส.ผมไปเรียนต่อที่เชียงใหม่ที่แม่โจ้อีกแล้วก็พอจบจากแม่โจ้ที่เชียงใหม่ผมก็มาอยู่วังน้ำเขียวเลย
ตอนจบที่สาขาอะไรฮะ
ผมจบพืชไร่
อ๋อจบพืชไร่โดยตรงเลย
ครับ พอจบปั๊บเนี่ยผมก็ตั้งใจว่า อยากจะเป็นเกษตรกรขึ้นมา
อืม
ก็เลยปรึกษากับพี่ชายที่ผมอยู่ด้วยที่โคราชว่าผมอยากจะทำไร่ทำสวน ผมเรียนพืชไร่
ครับ
พี่ชายก็เลยบอกที่วังน้ำเขียวเนี่ยมันมี นะครับ มีเยอะ แล้วก็ราคาที่ดินก็ไม่แพง นะ
แล้วทำมาทำไปทำไมมาปักหลักอยู่ที่ตรงแห่งนี้ครับ
แต่งงานครับ
ตอนที่คิดจะมาใช้ชีวิตอยู่กับภรรยาที่นี่มีแนวความคิดยังไงที่เรามาทำการเกษตรที่นี่ และมีใครแนะนำไหมฮะ
ช่วงที่ผมเริ่มแต่งงานเนี่ยนะเริ่มแต่งงานเริ่มใช้ชีวิตคู่เนี่ย ผมก็คิดว่าจะให้ผมไปทำพืชไร่ อย่างที่ผมเคยทำตอนหนุ่มๆเนี่ยผมคงไม่ทำ ผมได้มีโอกาสได้ไปเจอกับพ่อผู้ใหญ่วิบูลย์เข็มเฉลิมที่สนามชัย พ่อผู้ใหญ่วิบูลย์ ได้พูดคุยกับผมว่าสิ่งที่ผมทำมาทั้งหมดเมื่อก่อนเนี่ยผมทำเพื่อใครผมก็เลยบอกว่าทำเพื่อ ตัวเองก็บอกพ่อผู้ใหญ่วิบูลย์บอกไม่ใช่ ผมบอกไม่ใช่ยังไงก็ผมลงทุนผมก็ทำเพื่อผมกับครอบครัวแกบอกไม่ใช่แกบอกถ้าทำเพื่อตัวเองเนี่ย โชคต้องมี ปัจจัยสี่ อาหารการกินมีเครื่องนุ่งห่มเอง เนี่ยเขาเรียกว่าทำเพื่อตัวเอง แล้ว ผมก็สงสัยนะและจะมีรายได้ยังไงแกบอกก็เหลือกินก็ไปขายดิ
เหลือกินเอาไปขาย
แต่เมื่อก่อนเนี่ยเราปลูกไว้ขายแล้วไปซื้อของกินมันต่างกัน
เออ
<laughs> ใช่ไหม
แล้วมันมาจบลงที่ไผ่ได้ยังไงเนี่ย
ไผ่นี่มันบังเอิญ
ยังไงครับบังเอิญยังไงเนี่ย
บังเอิญหมายความว่าที่ตรงนี้มันปลูกไม้อื่นมันไม่ขึ้น
ไม่ได้ไม่ดีอ๋อ
ครับ ผมก็เลยมาเอาไผ่มาปลูก
เริ่มทำเป็นเรื่องเป็นราวของสวนไผ่เนี่ย
เริ่มทำเป็น
มันปีไหนฮะเนี่ย
เรื่องเป็นราวก็เริ่มตั้งแต่ปี58ปี58เนี่ยผมจัดงานข้าวเป็นหลักผักเป็นยาชื่องานผมนะ แล้วผมก็ไปเชิญอาจารย์ธัญพิสิทธิ์พวงจิกเนี่ยมาจัดนิทรรศการเรื่องไผ่พอดีผมมีสวนไผ่อยู่ด้วย แกก็เอาไผ่มา จัดเป็นนิทรรศการในงานนะพองานเลิกแกบอกว่า ฝากไผ่ไว้ให้ลุงก็แล้วกันเหมือนกับจับ มือผมมัดมือชกเลย <laughs> เขาฝากต้นไม้ไว้เลยผมต้องหาที่ปลูกเพิ่มไปนะ ขณะที่ปลูกเพิ่มไปเนี่ยมันก็มีเสียง ของสังคมถามผมมากมายว่าลุงโชคให้ปลูกแต่ต้นไม้ปลูกแต่ต้นไม้แล้วจะมีรายได้จากอะไร จะกินจะอยู่ยังไงภาษาชาวบ้านก็ว่าอย่างนั้นพอปี60เนาะผมก็เลย ผมว่าไผ่นี่แหละ น่าจะ ที่จะลองทำให้สังคม ได้รับรู้ว่ามันมีมูลค่านะถ้าเราจัดการเป็น
ร่วมสร้างเสริมกำลังใจโดย กลุ่มปตท.เคียงข้างสังคมไทยด้วยลมหายใจเดียวกัน เครื่องดื่มสมุนไพรตราอัศวิน เราจะสู้ไปด้วยกัน ร่วมสร้างเสริมกำลังใจโดย กลุ่มปตท.เคียงข้างสังคมไทยด้วยลมหายใจเดียวกัน ห้างแว่นท็อปเจริญ ผู้เชี่ยวชาญด้านสายตากว่า 60 ปี
ที่เมื่อวานลุงโชคบอกว่าบอกชาวบ้านให้ทำการ ปลูก เหมือนปลูกป่าอะไรเงี้ยแล้วชาวบ้านเขาจะมีรายได้อะไรครับเนี่ย
ก็เนี่ยเป็นโจทย์ที่ผมต้องมาคิดต่อเพราะว่าเมื่อก่อนผมจะปลูกเนี่ยปลูกต้นไม้หลากหลายอย่างเงี้ยนะ
ครับ
ก็เลยคิดว่าถ้าเราจะไป ตัดต้นไม้นี้ก็เนาะมันก็ยังไม่ได้ผมก็เลยคิดว่าไม้ไผ่นี่แหละ น่าจะเป็นคำตอบได้
แล้วชาวบ้านเชื่อไหมครับว่าเขาควรจะปลูกไผ่
ก็ยังไม่เชื่อเพราะว่าผมยังไม่ได้ทำให้เห็นเป็นรูปธรรม
ให้เห็น
ผมก็เลยผมบอกว่าถ้าปลูกไผ่เนี่ย เราต้องจัดการเอง นะจัดการเองแช่เองทรีทเมนต์เอง
จะทำกระบวนการต่างๆ
กระบวนการต่างๆแล้วก็หลังจากนั้นมันก็จะเป็นวัตถุดิบแล้วก็เรียนรู้ เอาที่เอาวัตถุดิบมาทำอะไร เครื่องใช้ ของใช้โต๊ะเก้าอี้ เหมือนที่เรานั่ง
ครับ
หรือทำบ้านเหมือนที่เราอยู่
คือแสดงว่าป่าอันนี้เนี่ยถูกสร้างก่อนแล้วก็ไผ่มาแซมที่หลังใช่ไหมฮะ
ใช่คือปลูกต้นไม้ยังไม่ทันโตผมก็เอาไผ่มาปลูกแซมไว้
ไผ่หนึ่งลำที่บอกว่า เอา มีค่าประมาณ
ถ้าเป็นไผ่เลี้ยงเนี่ย200ได้
100 200แล้วถ้าเป็นไผ่ที่สำหรับสร้างบ้านที่แบบเป็นแข็งแรงนั้นก็ต้องแพงกว่านี้ฮะ
แพงครับพวกนั้น500-600
โห จริงลุงโชคเคยคิดไหมว่าความรู้ที่เรามีเกี่ยวกับไผ่เนี่ยเราอยากถ่ายทอดให้เกษตรกรแถบเนี้ย
ผมก็ทำอยู่บ้างนะก็คือเวลาผมอบรมเนี่ยผมก็จะให้ช่องที่เขามี YouTube
ครับ
ของบุญนิยม
ครับ
มาถ่ายแล้วก็ไปฝากไว้ใน YouTube
ผมเข้ามาที่นี่แล้วก็ผมเห็นคำว่าโรงเรียน
ใช่ใช่โรงเรียนป่าไผ่
โรงเรียนป่าไผ่ นี่แสดงว่าลุงโชคต้องคิดเรื่องนี้แล้วคิดเรื่องนี้มานานอย่างฮะแบบว่าที่อยากจะเผยแพร่ความรู้พวกนี้
อ๋อนานแล้วครับนาน แล้วครับ
เหรอ
ผมทำอะไรทุกเรื่องเนี่ยผมจะต้อง ให้การเรียนรู้กับสังคมตลอดภาพรวมของสวนอันนี้คือเกษตรกรรมยั่งยืนมันยั่งยืนทั้งคนทั้งสิ่งแวดล้อม
สิ่งแวดล้อม
คุณภาพดินดีความหลากหลายทางพันธุกรรมต้องมีคนก็ต้องอยู่ได้อยู่ได้คือมีกินมีใช้มีความสุข
คุณโชคครับโรงเรียนป่าไผ่เนี่ยจัดตั้งเมื่อไหร่ฮะ
พร้อมๆกับที่ผมเริ่ม จัดการ ลำไผ่ให้เกิดมูลค่า คือผมทำควบคู่กันเลย คือผมมาเริ่มเรียนรู้ไผ่อย่างลึกซึ้งก็ตอนเปิดโรงเรียนป่าไผ่
แต่ตอนนั้นที่ตั้งเป็นโรงเรียนนี่เราพอมีความรู้ที่จะถ่ายทอดให้เขาใช่ไหม
ก็ที่ผมบอกว่าผมต้องเรียนรู้เพิ่ม
ต้องเรียน
ก็หมายความว่าพอจัดกระบวนการเรียนรู้เนี่ยเราต้องเชิญวิทยากรภายนอกใช่ไหม ใช่ไหมเราก็เป็นแค่สถานที่เราก็ไปนั่งฟังกับเขาด้วย
และโรงเรียนแห่งนี้ให้อะไรกับผู้อบรมบ้างเป็นหลักๆเลย
รู้จักไผ่เบื้องต้นรู้จักพันธุ์ไผ่รู้จักว่าไผ่ถิ่นกำเนิดของไผ่แต่ละสายพันธุ์อยู่ที่ไหน เวลาคนนั้นไปปลูกเนี่ยมันต้องมีลักษณะพื้นที่ใกล้เคียงกัน
ทีนี้โรงเรียนป่าไผ่ก็แสดงว่ารับคนเข้ามาอบรม
อันนี้ผมทำเองหมด
ใช่ทำเองหมดเลยฮะแล้ว
มีค่าใช้จ่าย
มีค่าใช้จ่าย
ครับแล้วก็ปีหนึ่งสองรุ่นเดือนเมษาครั้งก็เดือนสิงหาครั้งหนึ่ง เหตุผลที่อบรมสองรุ่นก็เพราะว่าหนึ่งมันถูกช่วงคืออบรมเสร็จก็สามารถไป
ไปปฏิบัติได้เลยตอนปฏิบัติ
ปฏิบัติได้อันที่สองก็คือผมต้องการให้คนมาอบรมไผ่แล้วเนี่ยอยู่ได้กับไผ่จริงๆผมต้องทำให้เป็นตัวอย่างว่า ผมจะ ไม่ได้อยู่ได้กับงบอบรม
จริงๆแล้วการอบรมนี่ใช้เวลานานฮะ
3 วัน 2 คืน
กิจกรรมอย่างนี้เนี่ยลุงโชคคิดไหมว่า เราจะทำต่อๆไปเรื่อยๆเพื่อถ่ายทอดความรู้องค์ความรู้ต่างๆให้กับคน
ก็ทำไปจนกว่าจะมี ที่อื่นๆเขาพร้อมที่จะให้เรียนรู้ เราก็จะหยุด
เคยจะมีผู้สืบต่อไหม
ถ้าในอนาคต มีลูกศิษย์ลูกหาที่เขารับเอาแนวคิดแล้วเขาไปทำต่อได้ดีกว่าเรานะผมก็จะ รีไทร์เหมือนกัน
เมื่อเขามีความรู้มากๆแล้วเนี่ยเขาก็ไปทำลักษณะคล้ายๆเราเนี่ยจะเป็นการแข่งกับเราเนี่ย ลุงโชคเคยคิดเรื่องอย่างพวกนี้ไหมฮะ
เป้าหมายของผมเนี่ย มันต่างจากคนอื่นผมก็เลยว่ามันไม่เป็นการแข่งแต่ถ้าผมทำเพื่อการค้า อันนั้นคือคู่แข่งขัน แต่นี่ที่ผมทำทั้งหมดรู้ว่าเป้าจริงๆของผมผมทำเรื่องสิ่งแวดล้อมไง มันไม่มีมิติในเรื่องของรายได้ความแรงจูงใจมันก็ไม่มีเพราะฉะนั้นถ้าใคร เอาเรื่องราวของไผ่แล้วไปทำให้เกิดการปลูกไผ่มากเนี่ยผมมองผลพลอยได้ก็คือเขาได้ช่วยกันปลูกต้นไม้ให้กับโลกใบนี้
ร่วมสร้างเสริมกำลังใจโดยไทยเบฟอยู่กับคุณทุกช่วงเวลา โกแก่มันทุกเม็ด ร่วมสร้างเสริมกำลังใจโดยไทยเบฟอยู่กับคุณทุกช่วงเวลา กลุ่มปตท.เคียงข้างสังคมไทยด้วยลมหายใจเดียวกัน สายการบินแอร์เอเชียใครๆก็บินได้
คนที่เขาเอาไผ่ไปทำประโยชน์ที่เห็นมากที่สุดคือข้าวหลาม อันนั้นเขาใช้พันธุ์อะไรฮะ
เขาใช้ไผ่สีสุกเพราะไผ่สีสุกเนี่ยมีทุกภาค
อ๋อ
เข้าใจไหม
หาง่ายพูดง่ายหาง่ายเออตรงไหนก็
มัน พื้นราบ ก็ปลูกได้ที่นาก็ปลูกได้เส้นใยมันเหนียวเขาเอาไปทำจักสานแถวอยุธยาทำปลาตะพงปลาตะเพียนอะไรพวกเนี้ย
อ่าครับ
นะทำสุ่มทำอะไรเนี่ย ทำรอบทำไซเล็กๆเห็นไหม
ครับครับ
ไม้ที่มาเนี่ยเราก็จะมาตัด ให้มันได้ขนาด เพราะฉะนั้นลำเล็กลำใหญ่ไม่เกี่ยว
ส่วนใหญ่เราตัด ในความต้องการตลาดหรือตลาดขอมาครับ
6.50 เมตรครับ
ก็แล้วแต่ใช่ไหมฮะ
เนี่ยประมาณเนี้ย
โอ้โห แช่ไว้นานนะฮะ
ก็ อันนี้ก็ประมาณ7 วัน
พอแช่7 วัน ตอนนี้มีกี่บ่อฮะบ่อเดียว
3 บ่อ
โอ้ ขบวนการ ที่จะแช่ ไผ่เนี่ยมันเป็นยังไงครับ
ก็ทีแรกเราก็เจาะก่อนเนาะตัดเจาะให้ได้ขนาดอย่างเงี้ย
ครับ ฮะ
นะบางอันก็เจาะอย่างนี้ได้แต่ถ้าบางอัน มันตันนะมันตันเนี่ยก็
อ๋อ
เจาะนี้นะ
แล้วใช้อะไรฮะในการที่จะ แช่เขาอะ
โบราณใช้น้ำอย่างเดียวแต่ว่า ฝรั่งเป็นคนคิดเรื่องนี้ขึ้นมาเขาก็ใช้เคมีก็คือ boric acid กับ เกลือบอแรก นะครับ
แช่นานนะฮะ
อยู่ที่ไม้ครับถ้าไม้เล็กอย่างนี้ 7-10 วัน ถ้าไม้อย่างโน้นก็
เป็น 10 วันนะครับ
10-15 วัน พอได้ระยะเวลา เนี่ยก็ขึ้นอย่างเงี้ยให้น้ำมันสะเด็ดลงมา
อ๋อ
พอน้ำสะเด็ดลงมา คือน้ำยานะมันจะได้ตกอยู่ในบ่อเพราะน้ำยานี้สามารถเอาไปใช้ได้อีก
อ๋อ
พอขึ้นมาอย่างนี้ก็เขาก็เอามาดึงมาตรงนี้มาล้าง นะ
อ๋อต้องล้างก่อนนะฮะ
ต้องล้างครับละ
ล้างเพื่ออะไรฮะ
ผิวมันไง
อ๋อล้างผิว
เนี่ยไม่งั้นมันเป็นคราบเวลาคนไปใช้ไม่น่าใช้ไงช่างมันไม่ชอบมันหมองไงเห็นไหมเนี่ยมัน
เออ
เป็นคราบอย่างเงี้ย ไผ่พอล้างแล้วผิวมันจะสวย
สวย
เนี่ย ลื่นน่าใช้ เวลาช่างเอาไปทำเนี่ยนะไปทำปั๊บมัน เก็บงานได้เลยทาน้ำมันวานิชอะไรก็ได้
อะไรมันเกิดขึ้น
แต่ว่าถ้าคุณมีคราบมีนู่นมันต้องมาเช็ดมาถูอีกไง ตอนนี้การสร้างมูลค่าเนี่ยถ้าขนาดนี้ประมาณ120 บาท ถ้าหน้าฝนก็เอาเข้าตู้นี้เพื่
อ๋อ
อไม่ให้โดนฝน
ก่อนที่จะมาอยู่ที่นี่นะครับ ทราบว่า ลุงโชคเองเคยมีการทำกิจกรรมเกี่ยวกับเขาแผงม้า เป็นเรื่องราวอะไรฮะตอนนั้น
คือในช่วงปี 2537 เนี่ยทางรัฐบาลมีโครงการปลูกป่าถาวรเฉลิมพระเกียรติก็คิดว่าเป็นโครงการที่น่าสนใจ
ครับ
ซึ่ง
ตอนนั้นเขาแผงม้าเป็นยังไงฮะสภาพ
สภาพป่าหมดไปเป็นภูเขาหญ้าคาพอเข้าสู่ฤดูแล้งก็จะมีไฟป่าเกิดขึ้นทุกปีทุกปีจนป่ามันไม่ฟื้นพอทางรัฐบาลแล้วก็กรมป่าไม้ได้กำหนด พื้นที่ตรงนั้นเป็นพื้นที่เป้าหมาย
ครับ
ผมก็เลยไปเข้าร่วมโครงการ โครงการนี้ถือว่าเป็นโครงการมิติโลกเลยนะการมีส่วนร่วม
ที่ให้คนท้องที่
มีส่วนร่วมก็เลยเข้าร่วมโครงการผมจะเป็นคนไปคัดว่าอย่างไม้นี้ผมไม่เอาเพราะว่าไม่ใช่ถิ่นที่นี่
มีส่วนร่วม
ใช่ไหม
มันเริ่มต้นยังไงฮะเริ่
เริ่มถ้าถามว่าเริ่มต้นจริงๆเนี่ยก็คือเริ่มต้นกับก็คือไม่ใช่เรื่องของกล้าไม้แต่เป็นการเรื่องเตรียมชุมชน
มทำกิจกรรม เตรียมชุมชน
บังเอิญอีกแหละว่า ปี 31ผมได้ทำงานในชุมชนในหมู่บ้าน
ครับ
ไปพูดไปคุยเพื่อให้เขาปลูกต้นไม้เพราะฉะนั้นอันเนี้ยมันเหมือนกับเป็นการปลูกต้นไม้ในใจเขาละ เขาเข้าใจต้นไม้เพราะฉะนั้นถ้าถามว่าเริ่มตรงไหนเริ่มจากตรงนี้ซึ่ง ตรงเนี้ยจะแตกต่าง จากที่อื่นทำ นะ ที่อื่นไปทำก็คือมีงบประมาณเพราะฉะนั้นความผูกพัน
ไม่มีนะ
ความเข้าใจเนี่ยมันไม่มี
ใช้ตอนเวลาตอนนั้นสักกี่ปีฮะ
ก็37ที่จริงผมปลูกสวนเนี่ยตั้งแต่31ผมก็เริ่มปลูกอย่างนี้นะ
ของเราเอง
ใช่พอ37นี่ผมไปทำพื้นที่ใหญ่ที่แผงม้า ที่จริงสวนเนี่ยทำก่อนที่จะไปแผงม้า
แล้วตอนเราก็ได้รับความรู้จากที่นี่ด้วย
เรียนรู้กันไปแลกเปลี่ยนกันไปลองผิดลองทำมาก่อนแล้ว
องค์ความรู้ต่างๆที่ลุงโชคมีเนี่ยนะ มันเป็นความรู้ที่ผมคิดว่า ถ้ามันสืบต่อให้ใครได้ และสามารถถ่ายทอดให้ใครได้เนี่ยมันจะเป็นประโยชน์กับชุมชนและก็คนทั่วไปเลยเคยคิดไหมว่า สิ่งต่างๆที่เรามีความรู้อย่างเงี้ยเราอยากจะถ่ายทอดให้ใครสักคนเช่นอ่ะลูกอ่ะมีไหมครับ
เมื่อก่อนนะผม มองคนที่ไกลตัวก่อน
ครับ
ผมทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยผมจะถ่ายทอดหมดเลยคิดว่าสักวันหนึ่งคนเหล่านี้ จะได้มีข้อมูลและก็จะได้สานต่อรับช่วงจากเรา แม้แต่งานวิจัย ผมก็ ให้นักศึกษามาทำเพราะว่าต้องการให้เรื่องราวเหล่านี้ไปอยู่ในมหาวิทยาลัยมีวิทยาศาสตร์อ้างอิงได้
ถือว่าตอนนี้นี่ สวนลุงโชคนี่ มันเป็นธุรกิจเกี่ยวกับไผ่โดยตรงเลยไหมเนี่ย
เราจดเป็นวิสาหกิจ คือถ้าสมมติผมตายไปผมไม่อยู่จากโลกนี้ไม่ได้อยู่ในโลกนี้เขาก็สารงานต่อในรูปแบบของวิสาหกิจ
ครับ ความสุขของผู้ชายที่ชื่อลุงโชคเนี่ย ทุกวันนี้ได้มาจากอะไรฮะ
ให้เข้าใจเขาว่าความสุขของผมก็คือ หนึ่งก็คือมีกินมีใช้ อันที่สองก็คือ สุขภาพ ใช่ไหม สุขภาพจะต้องแข็งแรงเพราะเราเป็นเกษตรเราทำอาหารกันกินได้กินของที่เป็นประโยชน์ ของไม่เป็นประโยชน์อย่าไปกินมันใช่ไหม อันที่สามความสุขของผมก็คือ ครอบครัวต้องอบอุ่น อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันเพราะฉะนั้นถ้าสามอย่างที่ทำได้เนี่ยผมคิดว่านี่คือความสุข
เครื่องดื่มสมุนไพรตราอัศวินขอเป็นกำลังใจและร่วมสร้างพลังบวกให้กับคนไทยหัวใจไม่ท้อของเราในวันนี้ค่ะ
คุณผู้ชมครับสวนลุงโชคไม่ได้มีแต่ไผ่นะครับแต่ที่นี่มีความหวังมีความตั้งใจและการพัฒนาอย่างไม่หยุดยั้ง เพื่อให้ผู้คนได้เห็นว่าการยั่งยืนเกิดขึ้นได้ ด้วยหนึ่งสมองและสองมือของเราเอง วันนี้เวลาของเราหมดลงแล้วนะครับพบกันใหม่สัปดาห์หน้าอย่าลืมนะครับดูช่อง 5 กดเลข 5 พบกันใหม่ครับสวัสดีครับ
เดินตามแนวทางที่พ่อทำ จะจดจำทุกคำที่พ่อให้
ความสุขของผมก็คือ มีกินมีใช้ สุขภาพ ครอบครัว เพราะฉะนั้นถ้าสามอย่างที่ทำได้เนี่ยผมคิดว่านี่คือความสุข
เหมือนพ่อที่สู้ทน พร้อมเริ่มวันใหม่ คนไทยไม่ท้อเลย